การเมืองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปสร้างชาติ
ค่ะ
และก็เรื่องของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งก็มีความคืบหน้าไปมากทีเดียวแบบหลายมาตรา ล่าสุดคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็ตัดสินใจเลื่อนการพิจารณาเรื่องผู้นำการเมืองที่ดีไปเป็นเดือนมีนาคม เนื่องจากว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมาก
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการห้ามผู้ที่เคยถูกถอดถอนสมัครสสอีก เป็นข้อบัญญัติเก่าฉบับปี ห้าสิบ ไปติดตามรายละเอียดกับทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยครับ
การยกร่างรัฐธรรมนูญเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการพิจารณาเรื่องการตรวจสอบอำนาจรัฐที่มีทั้งเรื่องการต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินการปรับโครงสร้างองค์กรอิสระที่มีทั้งการตัดทอนยุบรวมเพื่อให้เกิดการปฏิรูปรวมทั้งความซ้ำซ้อนและการมีอำนาจเบ็ดเสร็จในองค์กรเดียวที่ล่าสุดทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้สะท้อนว่าการที่จะให้ผู้ตรวจไปรวมกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิของประชาชนแม้จะเป็นไปได้ในเชิงโครงสร้างแต่ในการปฏิบัติยังไม่สามารถยืนยันได้โดยเฉพาะจำนวนกรรมการที่มีจำนวนมากขึ้นถึง สิบเอ็ด คนอาจจะทำงานลำบากซึ่งกรณีนี้กรรมการสิทธิมนุษยชนเคยมีปัญหามาแล้วจนทำให้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต้องลดจำนวนลง ส่วนการพิจารณาที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้าแม้จะมีการงดประชุมในช่วงวันอังคารถึงวันพุธเนื่องจากการยกร่างเกี่ยวกับการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นอย่างไม่เรียบร้อยซึ่งในประเด็นนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะการยุบรวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าการเลือกตั้งรวมทั้งประเด็นความเป็นอยู่ในอนาคตของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนในภาคสองผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองว่าด้วยรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นเรื่องที่มีเนื้อหารายละเอียดมากจะพิจารณาในช่วงท้ายโดยคาดว่าประมาณปลายเดือนมีนาคมเพราะในส่วนนี้จะเป็นเรื่องคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและสถาบันการเมืองที่ต้องพิจารณาให้สอดคล้องไปพร้อมๆกัน
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมี มีบทที่เกี่ยวข้องโดยตรงของผู้ที่ถูกวุฒิสภามีมติถอดถอน แต่ว่าผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการจะเป็นประการใดเนี่ยขณะนี้ยังไม่อาจกล่าวได้ครับ
ดังนั้นจึงยังไม่สรุปได้ว่าผู้ที่เคยถูกถอดถอนจะสามารถกลับเข้ามาสู่การเมืองได้หรือไม่นำมาซึ่งประเด็นของอดีตนายกรัฐมนตรีแต่เป็นที่พูดกันมากในประเด็นนี้เพราะเคยมีข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่บัญญัติเรื่องคุณสมบัติของผู้ที่สมัครสสไว้ว่าจะต้องไม่เคยถูกถอดถอนซึ่งขณะนี้ถือว่าไม่มีผลแล้วจึงต้องแล้วแต่คณะกรรมาธิการว่าจะมีความเห็นอย่างไร ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน